มาดูกันนะคะเขาลากอะไรมา <laughs> เรือโป๊ะสนิม โอ้ยทำงานหนักอ่ะ ทำงานหนักลากสินค้าเข้าออกทะเล ทำให้สนิมกินได้ไง เดี๋ยวโป๊ะใส่น้ำนะคะตอนนี้ จะไปลอดใต้สะพานหลายๆสะพานที่กรุงเทพสะพานเตี้ยนะคะ เรือเบาก็ใช้เชือกเก่าหน่อยไม่เป็นไรเท่าไหร่ <laughs> ถ้าเรือหนัก สินค้าเยอะสินค้าเต็มลำก็ใช้เชือกใหม่ มีเชือกเก่าๆทั้งนั้นนะคะ สีเรือโป๊ะเป็นสนิมหมดเลยท่านผู้ชม บ่งบอกถึงการออกทะเลบ่อยนะ แต่เรือก็มีน้ำ รอยคราบเห็นไหมสีดำๆรอยเปียกน้ำอ่ะเรือมันเอียงไปเอียงมาท่านผู้ชมเวลาเรือเข้าโค้ง อันนี้รอยกระแทก เห็นไหมรอยกระแทกยางรถยนต์ขาดร่วงลงไปลากกับน้ำเนี่ย เอาขึ้นยากนะท่านผู้ชมมันหนัก ยางก็เส้นใหญ่ยางรถบรรทุกไงแล้วก็หนักด้วย ดูเรือส่องท้ายนิดนึง ดึงเต็มที่เลยนะคะ ท่านเจ้าของเรือขับเองเลยนะคะ คุณอาต่อมานพ ท่านก็อายุมากแล้วนะคะ ขับเอง อันนี้ต้องเร่งเครื่องเยอะขนาดนั้นก็คือต้องดึงให้อยู่นะคะ เดี๋ยวจะไปพูดกับ ก็อะไรแพฝั่งนู้น ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ จบคลิปนี้โดย นกกระยางขาว โอ้โน ว้าว ลอยไปกับผักตบผักชวา แบบสบายใจเฉิบ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ